ในฐานะกรรมการของศิลปวัฒนธรรมของ One Bangkok นะครับผมก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้เข้าไปมีส่วนร่วมนะครับก็มีการวางแผนจัดวางศิลปะทั้งนอกสถานที่แล้วก็ในสถานที่พื้นที่ของ One Bangkok นี่มีพื้นที่ใหญ่มากมีอาคารสถานที่เป็นคอนกรีตเป็นกระจกเยอะเราก็เลยมองว่าต้องอย่างน้อยต้องมีอะไรที่ไปทำให้มันเป็นธรรมชาติมีการเตรียมการเรื่องสวนเป็นอย่างดีแล้วก็งานศิลปะเนี่ยเราจัดเป็นลักษณะที่เรียกว่า Art Loop ก็จะเป็นจุดต่างๆที่วางไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นชิ้นงานศิลปะหรือชิ้นเฟอร์นิเจอร์นะครับเป็น 20-30 ชิ้นนะครับที่วางในที่สาธารณชนที่คนสามารถเดินชมได้พักผ่อนหย่อนใจนะครับเพราะเราต้องเข้าใจว่าการทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตเนี่ยมันต้องมีจังหวะของการพักผ่อนด้วยนะครับแล้วก็ดูอะไรที่มันสบายตาทำอะไรให้มันประเทือง ความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมคิดว่าในปัจจุบันเนี่ยมันมีความสำคัญมากนอกจากนั้นก็จะมีงานศิลปะติดตั้งภายในด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นใน retail ในอาคารหรือแม้ในโรงแรมต่างๆเนี่ยตอนนี้ก็จะมีการเริ่มติดตั้งงานซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของสุนทรีมันเป็นเรื่องของความงดงามซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่าไม่งั้นทุกอย่างมันจะแข็งกระด้างไปหมด มันจะมีงานชิ้นหนึ่งชื่อว่า Zero นะครับเป็นรูปทรงของสระน้ำแต่ตั้งขึ้นมานะครับ เป็นผลงานของศิลปินที่โด่งดังมาก ทำงานกันเป็นคู่ก็คือไมเคิลเอ็มกรินกับอินนาดรักเซตแล้วก็จะมีงานของโทนี่แครกชื่อ It Is It Isn't นะครับเป็นผลงานชิ้นใหญ่โตมากจะอยู่ใจกลางของ One Bangkok Park นะครับแล้วรวมไปถึงงานของเซอร์อนิชคาพัวด้วยนะครับซึ่งเป็นงานที่จะติดตั้งถาวรเช่นกันนะครับเป็นงานที่มีชื่อว่า S-Curve นะครับเป็นโลหะ Stainless Steel แล้วก็จะมีลักษณะที่ เป็นรูปทรงที่อ่อนช้อยนะครับให้ดูแล้วมีความไหลลื่นนะครับกับพื้นที่ นอกจากนั้นแล้วจะมีงานภายในนะครับงานของศิลปินเกาหลีนะครับชื่อว่าเชชงควานะครับเป็นศิลปินที่โด่งดังอีกคนหนึ่งในเอเชียก็จะมีงานชุดปืนพลาสติกนะครับซึ่งอันนี้เป็น สมบัติของทางบางกอกอาร์ตเบนนาเล่ซึ่งเราได้ทำงานร่วมกันกับทาง One Bangkok นะครับแล้วก็รวมไปถึงงานชิ้นที่ 5 ก็คืองานของเปาโลคานาวารีนะครับเป็นงานจิตรกรรม เคลือบ เป็นสีทองนะครับจะติดตั้งอยู่ภายในโรงแรม ริชคาร์ลตันครับ เซอร์โทนี่แครกนะครับบินมาจากสวีเดนนะครับแล้วก็เข้ามาดูการติดตั้งผลงานของเขานะครับต้องบอกว่ายิ่งใหญ่มหาศาลนะครับมีความสูงหลายสิบเมตรแล้วก็มีความหนัก35 ตันทำด้วย โลหะขัดมัน stainless steel นะครับโทนี่แครกก็มาสำรวจผิวของงานตำแหน่งการติดตั้ง แล้วก็ต้องบอกว่าพึงพอใจมากนะครับแล้วก็มีการพูดคุยว่าการเลือกพื้นที่นะครับในการวางงานเนี่ยเป็นจุดเด่นมากของบริเวณคนที่เข้ามาในพื้นที่ตรงวันแบงคอกนะครับทำให้ผลงานนี้โดดเด่น นอกจากนั้นเขาก็มีการพูดถึงความสำคัญของการใช้วัสดุ กรณีที่เขาใช้โลหะเนี่ยเขาก็บอกว่ามันมีความละเอียดอ่อน ถึงแม้ว่ามันดูจะแข็งกร้าวก็ตามเนี่ย การดูแลรักษาอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ต้องมองว่าเรื่องของมลภาวะเรื่องของสภาพแวดล้อมเนี่ยจะต้องดูแลยังไง เพราะว่างานที่ตั้งนั้นเป็นงานถาวร ต้องมีการชำระทำความสะอาดอย่างไร ภาพรวมนี่คือ ชอบมากๆนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นงานชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่งที่จะเป็นแลนด์มาร์คนะครับให้กับกรุงเทพมหานคร ความยั่งยืนกับศิลปะเนี่ยมันไปด้วยกันได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่ามนุษย์นี่สิฮะจะตีความยั่งยืนคืออะไร แล้วก็ศิลปะคืออะไร เพราะฉะนั้นจริงๆมันวกกลับมาหาตัวบุคคลนะครับ เรื่องของ กายเราใจเรานะครับเป็นสิ่งที่ เราต้องตระหนักรู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ มันต้องเป็นการเตือนสติอยู่ตลอดเวลา แล้วเราเป็นส่วนหนึ่งเราเป็นอนูหนึ่งนะครับในสังคมมันกว้างใหญ่แล้วเราทำอะไร มันก็จะเป็นอนูนั้นก็จะมีผลกระทบต่อองค์รวมเป็นอย่างมาก ซึ่งถ้าเกิดทุกคนคิดอย่างนี้ได้ ผมคิดว่าก็จะเป็นอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมชาวโลกเป็นอย่างมากครับ